รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นคนเคร่งศาสนามากๆ คุณสามารถอยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลกนี้ได้ คุณสามารถเป็นเพื่อนกับคนที่ยังไม่เชื่อได้ ถึงจุดจุดหนึ่งไม่ใช่ว่าเราทุกคนต้องอยู่ห่างจากคนที่ไม่เชื่อ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครได้เข้ามา ในแผ่นดินของพระเจ้าแน่ แต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณส่งผลต่อพวกเขา ไม่ใช่ให้พวกเขาส่งผลกับคุณ มาค่ะ นั่นคือสิ่งที่คุณต้อง คุณต้องระวังให้มากกับคำหลอกลวง ว่ามารจะไม่ดึงคุณเข้าหามัน ฉันเริ่มไปเที่ยวบาร์กับเขาอาทิตย์ละสองครั้ง เพราะฉันพยายามนำให้เขารู้จักกับพระเยซู มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ฉันอยากช่วยคุณ ฉันอยากให้คุณจำไว้บางส่วนก็ยังดี เวลามารมาล่อลวงคุณ บอกเลยว่าถ้ามันหลอกคุณ ด้วยคำโกหกบางอย่าง คุณจำเป็นต้องรู้อะไรไว้บ้าง ไม่ใช่แค่ขีดเส้นใต้เอาไว้ แต่คุณต้องรู้จริงๆด้วย คุณควรไปโบสถ์เป็นประจำ แต่ไม่ใช่แค่เพื่อจะได้เครื่องหมายเช็คบนปฏิทินโบสถ์เท่านั้น แต่เพื่อจะได้เรียนรู้และเติบโต และทุกเรื่องที่คุณได้ยิน คุณต้องพร้อมที่จะออกไปลงมือปฏิบัติตาม อาเมนไหม โรมบทที่สิบสี่ ข้อสิบเอ็ด และสิบสอง เพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ตราบใดทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า <laughs> พระเจ้าจะไม่ถามคุณเรื่องคนอื่นนะคะ พระองค์จะถามเรื่องของคุณนั่นแหละ ดังนั้นไม่ว่าคนอื่นจะทำอะไร ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำได้ ฉันไม่สนใจว่าคุณจะรู้จักคริสเตียนหลายร้อยคนที่หย่อนยาน ไม่ได้หมายความว่าคุณก็ทำได้เหมือนกัน การหย่อนยานหมายถึงการทำน้อยกว่าที่ควรนิดหน่อยจากที่คุณรู้ว่ามันถูกต้อง อืม ฉันก็คิดว่ามันจะตลกกว่านี้ขอโทษด้วย น้อยกว่าที่ควรนิดหน่อย จากที่คุณรู้ว่ามันถูกต้อง พระเจ้าประทานความชอบธรรมของพระองค์แก่เรา ผ่านทางพระคริสต์ แต่พระองค์ประทานความชอบธรรมให้เราเพื่อเราจะได้ออกไปในโลกและทำสิ่งที่ถูกต้อง อาเมนไหม พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราเองบริสุทธิ์ ฉันอยากให้คุณดูตรงนี้ด้วยกันมันดีมากเรามีเวลาแค่คืนเดียว นี่เป็นทั้งหมดที่ฉันเขียนเรื่องการเป็นคนของพระเจ้าในโลกที่ไม่เชื่อพระเจ้า ซึ่งเรากำลังอยู่หน้าที่สอง คุณรู้ไหม <laughs> พระเจ้าอยากให้ความกรุณาของพระองค์นำให้มนุษย์กลับใจ พระคัมภีร์บอกไว้อย่างนั้นคือพระกรุณาคุณของพระเจ้าที่นำมนุษย์ไปสู่การกลับใจ แต่ฉันคิดว่าถ้าพระองค์ต้องทำให้เขากลัวจนตัวสั่น ซึ่งพระองค์ทำได้แน่และฉันก็เต็มใจช่วยพระองค์ ถ้ามันจำเป็นจริงๆพระเจ้าทรงเป็นความรักพระองค์เปี่ยมด้วยความเมตตาแต่พระองค์ก็ยุติธรรมเช่นกัน และในที่สุดทุกคนก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาได้หว่านและนั่นคือสิ่งที่ฉันกลัวแทนเขา เพราะอย่างนี้เราต้องบอกเขา อาจจะเป็นทอดหรือจูลี่ เราต้องบอกเขา เราต้องบอกพวกเขา ต้องมีคนไปบอกเขาแล้วอะไรล่ะที่หลอกลวงเราได้บ้างความร่ำรวยสามารถหลอกลวงเราได้ มาระโกบทที่สี่ข้อสิบเก้ากล่าวว่าแล้วความกังวลของโลกและความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติและความโลภในสิ่งต่างๆประดังเข้ามาและรัฐพระวจนะนั้นจึงไม่เกิดผล เราทุกคนชอบของดีๆฉันชอบของสวยๆงามๆฉันชอบของดีๆ แต่มันอาจจะเป็นสิ่งหลอกลวงมันทำให้คุณคิดว่าคุณจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้ สิ่งของไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขเสมอไปสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขได้ก็คือการมีชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า อาเมน ไขว่คว้าทุกอย่างเท่าที่คุณจะหาได้ และแจกจ่ายให้คนอื่นมากเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะไม่มีอะไรดีไปกว่าการช่วยเหลือคนอื่นแล้ว แต่ฉันคิดว่าเราไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอกถ้าเราไม่เต็มใจที่จะแบ่งปันแจกจ่าย หรือเป็นพระพรให้กับคนอื่น ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ฉันเคยทำงานให้ บริษัทอาหารทะเล เรื่องนี้เกิดขึ้นหลายปีแล้ว ฉันกับเดฟ เรายังไม่ได้ซื้อบ้านหลังแรกเลย ฉันก็เลยหางานทำเพื่อจะได้ซื้อบ้าน เรามีรถแค่คันเดียว และงานที่ฉันทำอยู่ อยู่ในพื้นที่ที่เขาทำงานแถวใจกลางเมืองเซนต์หลุยส์ ฉันสามารถไปทำงานพร้อมกับเขาได้ ฉันก็เลยอยากทำงานนั้นต่อไป ซึ่งตอนนั้นฉันต้องเก็บเงินอีก หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ เพื่อจะทำฟัน ถ้าเทียบกับเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าหมื่น เหรียญแล้ว และหมอก็เริ่มรักษาไปแล้ว เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่เวลาเหมาะสม ที่จะลาออก ฉันทำฝ่ายบัญชี ตอนนั้น มีคนจ่ายเงินเกินเข้ามา เขาจ่ายใบแจ้งหนี้เดียวกันมาสองครั้ง หัวหน้าจะตรวจใบแจ้งหนี้ทุกใบตอนสิ้นเดือนเสมอก่อนที่ฉันจะส่งไป ทีนี้เขาเอาใบนั้นมาให้ฉัน เขาอยากให้ฉัน หักเงินในบัญชีจากเครดิตนั้น ลูกค้าจะได้ไม่รู้ว่าเราติดเงินเขาอยู่ ซึ่งหมายความว่าเขากำลังจะขโมยเงินของลูกค้า แล้วเขาอยากให้ฉันช่วยเขา คือตอนนั้นฉันยังไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่ จำได้ว่าฉันยังอยู่ในคริสตจักรนิกายหนึ่งยังไม่รู้พระคัมภีร์มากเท่าไหร่ แต่ฉันรู้มากพอว่ามันผิด <laughs> เข้าใจไหมว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้โง่อย่างที่เราแสดงพฤติกรรมออกไป คือฉันรู้ว่ามันผิด ไม่ต้องให้ใครมาเทศนาให้ฟัง ไม่ต้องให้ทูตสวรรค์มาปรากฏตัวต่อหน้า ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดยืนยัน ฉันรู้ว่ามันผิด แต่แต่ฉันกลัวมากๆ ฉันกลัวว่าถ้าฉันตอบไปว่าฉันทำไม่ได้ เพราะฉันเป็นคริสเตียน <laughs> ฉันจะถูกไล่ออกแน่ๆ ฉันก็เลยปล่อยไปทั้งวันกลับบ้านไปไม่มีความสุขทั้งคืน ฉันหมายถึงคือว่าฉันไม่อยากจะเสียงานนี้ไปเลยจริงๆ เพราะเป็นงานที่ทำเงินได้เยอะอยากรวยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ต้องทำฟันอยากจะมีรถสองคันบ้างนึกออกไหม ฉันมีเหตุผลเต็มไปหมด มีใครเข้าใจเรื่องหาเหตุผลบ้าง เอาละ ปรากฏว่าสุดท้ายฉันก็มาคิดว่าฉันต้องเชื่อฟังพระเจ้า รู้ไหมไม่มีอะไรน่าอนาจใจไปมากกว่าการที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้า แล้ว จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นฉันไปถึงแต่เช้าเพราะเขาไปทำงานแต่เช้าฉันเข้าไปในห้องทำงานเขากลัวจนตัวสั่น ฉันพูดว่าฉันมาบอกว่าฉันทำไม่ได้จริงๆฉันไม่สามารถหักเงินจากบัญชีนั้นได้ ฉันเป็นคริสเตียนฉันเชื่อว่าการทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้องฉันรู้สึกว่า กำลังขโมยเงินเขาความหมายก็คือฉันกำลังบอกว่าเขาเป็นขโมย แต่ฉันไม่อยากตกงาน ฉันหวังว่าคุณจะไม่โกรธแต่ ฉันทำไม่ได้จริงๆ เขาตอบมาว่ากลับไปทำงานต่อได้ละ ดังนั้น ฉันก็เลยกลับไปที่โต๊ะทำงาน ตลอดวันนั้นทั้งวัน ทั้งวันฉันรอว่าเขาจะเดินมาบอกว่าเธอไม่ต้องกลับมาทำงานอีกแล้วนะ แต่พอใกล้จะเลิกงาน เขาเดินออกมาเอาเอกสารมาวาง ที่โต๊ะฉัน และบอกว่าเอาละส่งเช็คกลับไปให้เขาซะ โอเค ทีนี้ ฉันอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่ง คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ถ้าวันนั้นฉันไม่ทำแบบนั้น เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ฉันก็ไม่มั่นใจว่าฉันจะได้มายืนเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังตรงนี้คืนนี้ไหม เห็นไหมมีการทดสอบมากมาย ที่พระเจ้าหยิบยื่นให้เราระหว่างการเดินทางชีวิต และไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ห้า ปีหลังจากนี้ สิบ ปีจากนี้ สอง ปีจากนี้ ยี่สิบ ปีนับจากนี้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณลงมือทำตอนนี้ มาค่ะ เรื่องที่ฉันพูดตอนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดเท่าที่คุณเคยได้ยินมาก็ได้ อาเมน จริงอยู่พระเจ้าให้อภัยบาป แต่ความบาปก็มีผลที่ตามมาอยู่ อันนั้นเราไม่อยากฟังเท่าไหร่ ฉันหมายถึงบางคนอาจจะฆ่าคนตาย ซึ่งเขาได้รับการอภัยก็จริง แต่ก็ยังต้องติดคุกอยู่ดี ความบาปมีผลที่ตามมา อาจจะมีบางครั้งที่พระเจ้าด้วยความเมตตาของพระองค์ทรงช่วยให้เราพ้นจากผลที่ตามมาได้ แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง อีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่หลอกลวงได้มากเลยก็คือความสงสัย คุณรู้ไหมว่าความสงสัยคืออะไร เวลาที่พระเจ้าตรัสอะไรบางอย่าง แล้วเราสงสัยว่าต้องไม่ใช่จากพระเจ้าแน่เพราะว่า อีกเรื่องหนึ่งคุณอาจจะเคยได้ยินฉันเล่าเรื่องนี้ในทีวีแล้ว แต่สำหรับฉันมันเป็นตัวบ่งชี้จากสิ่งที่เราทำ คือถึงแม้เราเป็นคริสเตียนที่ดี เราก็อาจทำแบบนี้ด้วยก็ได้ <laughs> ฉันซื้อชุดมาเป็นชุดสีแดง ฉันชอบมาก ฉันซื้อมาแต่มันใหญ่เกินไปหนึ่งไซส์สำหรับฉัน มันเป็นแบบคือวิธีเย็บของเขา อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เพราะเป็นเสื้อเปิดไหล่ เป็นชุดแบบยาวๆที่มีเข็มขัด เขาเอาถุงพลาสติกใส่มาคลุมไว้แล้วฉันก็ซื้อต่างหูสีเงินแดงของเขาด้วยที่มันเข้ากันน่ะ นึกออกไหมมันเข้ากันมากพอกลับถึงบ้านก็เอาแขวนไว้ในตู้แต่เพราะอะไรบางอย่างทุกครั้งที่ฉันจะสวมชุดนั้นฉันจะคิดว่ารอก่อนดีกว่า จนวันหนึ่งฉันอยู่หน้าตู้เสื้อผ้ากำลังอธิษฐานเผื่อผู้หญิงที่เป็นอาสาสมัครของเรา เป็นอาสาสมัครให้กับการประชุมของเราตอนนั้นเธอชื่อรูธแอนเพสวิก แล้ว โอ้พระเจ้าขอบคุณสำหรับรูธแอน พระเจ้าลูกจะเป็นพระพรให้รูธแอนได้ยังไงบ้างอย่าคิดจะถามพระเจ้า เวลาคุณอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ฟังให้ดีนะสาวๆนี่เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับแฟชั่น อย่าถามพระเจ้าว่าคุณจะทำอะไรให้ผู้หญิงคนอื่นได้บ้างเวลาคุณอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า เข้าใจไหม แล้วทันทีเลย ฉันได้ยินว่า ยกชุดสีแดงให้เธอสิ รู้ไหม มันเร็วเร็วขนาดนี้เลยน่าจะใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ ฉันคิดว่าไม่ใช่เสียงพระเจ้าแน่ๆ ต้องไม่ใช่พระเจ้าแน่เพราะชุดนั้นมันยังใหม่อยู่เลย ฉันยังไม่เคยใส่เลยอ่ะ ไม่ใช่พระเจ้าแน่ ฉันหมายถึงช่วงเวลาสั้นๆฉันก็ลืมชุดสีแดงแล้วลืมรูธแอนไปเลย ฉันเดินทางไปประชุมที่รูธแอนเป็นอาสาสมัคร แล้วอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรเธอ จริงไหมเราเคร่งศาสนากันจังเลยอ่ะ <laughs> เราชอบอวยพรเสมอขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าอวยพร แล้วถ้าพระเจ้าอยากให้คุณอวยพรคนอื่นบ้างล่ะ <laughs> ใช่ไหม พระเจ้าเคยตรัสกับฉันน่าจะสักสองสามปีที่แล้วตรัสว่าเลิกอธิษฐานขอให้เราช่วยคนอื่นทั้งๆที่เจ้าเองก็ช่วยได้ง่ายๆแต่แค่ไม่อยากทำ เห็นไหมเราอยากจะเป็นผู้ให้เหลือเกิน จนกระทั่ง เราต้องให้ของที่เราชอบนั่นแหละ ฉันคงไม่คิดอะไรเลยถ้ามันเป็นชุดเก่าที่ฉันเบื่อแล้ว <laughs> แต่นี่มันเป็นชุดแดงใหม่เอี่ยมฉันก็เลยลืมไปเลยประมาณหนึ่งเดือนถัดมา ฉันมาอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยฉันกลับมาที่ตู้เสื้อผ้าอธิษฐานเผื่อรูธแอน โอ้พระเจ้าลูกจะทำอะไรเพื่อเป็นพระพรให้กับรูธแอนได้บ้างเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ฉันมองตรงไปที่ชุดสีแดง ฉันเลยคิดว่า ก็คงต้องยกให้เธอแล้วแหละฉันว่า ฉันบอกพระเจ้านั่นไม่ฉลาดเลยแต่ฉันบอกพระเจ้าว่าแต่ลูกมีต่างหูสีเงินแดงที่มันเข้ากันด้วยนะ และพระเจ้าก็ตรัสว่าเราให้เจ้าเก็บต่างหูไว้ก็ได้แต่ถ้ามันเป็นปัญหาก็ยกต่างหูให้ไปด้วยเลย จริงอยู่นี่เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันส่งผลกับอนาคตฉันไหมฉันว่าก็ใช่นะ รู้ไหม ฉันคิดว่าเวลาเราทำตามที่พระเจ้าบอกให้เราทำมันจะนำพระพรในอนาคตมาสู่ชีวิตเราแต่ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันอาจจะเก็บชุดไว้แล้วยังได้ไปสวรรค์ฉันอาจจะส่งเอกสาร ใบแจ้งหนี้ไป แบบไม่มียอดค้างแล้วยังได้ไปสวรรค์ความรอดของเราไม่ได้ซื้อได้ด้วยสิ่งที่เราทำหรือไม่ทำแต่ฉันจะบอกคุณว่าเรื่องพวกนี้สำคัญต่อพระเจ้า และมันเกี่ยวข้องกับการเจิมในชีวิตของเราอย่างมากและเราการเจิมในชีวิตของเรามีค่ามากๆเราควรปกป้องและรักษามันไว้เพราะมันเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่ผ่านทางตัวคุณและส่งจากตัวคุณเพื่อเป็นพระพรให้กับผู้อื่น ซึ่งนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรได้ยินมากขึ้นก็คือการเจิม ว่าจะป้องกันยังไง จะถวายเกียรติยังไงจะรักษายังไง อาเมนไหม เอาละเรามีหุ้นส่วนพันธกิจเล็กๆที่นี่สิบแห่งด้วยกันหุ้นส่วนที่น่ารักมาก ที่สนับสนุนพันธกิจของเรา เรากำลังพูดถึงว่ามัน ยอดเยี่ยมแค่ไหน ที่เป็นผู้ให้ มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า ผมซาบซึ้งมากที่ถูกสอนให้เป็นผู้ให้ คือว่าฉันมาจากยุคที่ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ศิษยาภิบาลที่ได้รับเงินถวายจะเทศนานาน ยี่สิบ นาทีเรื่องการถวาย แต่ทุกวันนี้ถ้าคุณทำแบบนั้น คนจะไม่พอใจ แล้วคิดว่าคุณก็เป็นนักเทศน์อีกคนที่พยายามหาเงินจากพวกเขาแต่เราต้องถูกสอนให้เป็นผู้ให้ พระเยซูสอนเรื่องเงินมากกว่าเรื่องนรกสวรรค์ซะอีก คุณรู้หรือเปล่า อย่าโกรธผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณของคุณเลยเวลาที่เขาสอนเรื่องที่อยู่ในพระคัมภีร์ บางทีแค่เพราะคุณไม่อยากทำตาม สุดท้ายรูธแอนก็ได้ชุดสีแดงแล้วเธอก็มาทำงานเต็มเวลาให้กับเรา เธอสวมชุดนั้นนานเลยทีเดียวแต่ในที่สุดเธอก็เอามาคืนฉัน ฉันอยากให้คุณได้เห็นเวลาฉันใส่ชุดนั้นจังเลยอ่ะ ฉันยังใส่ได้อยู่นะ ซึ่งน่าจะเป็นภาพที่ประหลาดที่สุด เท่าที่คุณเคยเห็นมา ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเมื่อก่อนฉันถึงชอบชุดนั้นขนาดนั้น แต่แน่นอนชุดนั้นมันล้าสมัยไปแล้ว มันน่าสมเพชจริงๆ ทุกคนก็มีเรื่องราวของตัวเองแต่ พระเยซูชอบเล่าเรื่องอุปมาพระองค์ต้องเล่าเรื่องคนอื่น ส่วนฉันไม่เคยพ้นเรื่องของฉันหรือเดฟเลย ฉันบอกเดฟว่าถ้าฉันไม่ได้แต่งงานกับเขาก็ไม่รู้ว่าจะเทศนาได้ไหม เพราะฉันจะมีเรื่องของเดฟเสมอ ยังไงก็แล้วแต่หลังๆมานี้เขาน่ารักมากขึ้น ฉะนั้นฉัน ขอโทษด้วยคืนนี้ไม่มีเรื่องของเดฟค่ะ ฉันบอกเขาว่าเขาต้องทำตัวดีๆหน่อย ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ เชื่อฟังพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง กลายเป็นการหลอกลวง เพราะสงสัยสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริง เห็นไหม นั่นคือสิ่งที่ฉันทำ ฉันหลอกตัวเอง ด้วยการสงสัยว่า พระเจ้าคงไม่อยากให้ฉันยกชุดนั้นให้เธอ เพราะมันเป็นของใหม่ ใครเคยทำอะไรแบบนั้นบ้าง โอ้ ห้าคนเองเหรอ ขอร้องละ เห็นไหมปัญหาคือเราทำแบบนั้น แต่ส่วนใหญ่เราแทบไม่รู้ตัวเลยว่าเราทำแบบนั้นอยู่ ฉันหมายถึงไม่มีใครหรอกที่จะพูดว่า ฉันไม่ฟังพระเจ้าหรอก ฉันจะทำอย่างนั้นแหละ ฉันรู้ว่าพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น แต่ฉันแค่จะไม่ฟังพระองค์ เราจะไม่พูดแบบนั้น แต่เราจะมีเหตุผลอื่นๆแทน สัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท มันมีข้อเท็จจริงแล้วก็มีความจริง มีหลายอย่างที่เป็นข้อเท็จจริง เป็นข้อเท็จจริงว่าพ่อล่วงละเมิดทางเพศฉัน เป็นข้อเท็จจริงว่าแม่ของฉันไม่ได้ทำอะไรมากกับเรื่องนี้เพราะเธออ่อนแอและกลัวเกินไป เป็นข้อเท็จจริงที่ว่ามันเกิดขึ้นนานมากๆ มากพอจนทำให้ฉันพังยับเยิน ฉันมีปัญหาหลายอย่าง แต่ฉันถูกหลอก ฉันไม่รู้ว่าฉันกำลังมีปัญหา ฉันคิดว่าคนอื่นนั่นแหละที่มีปัญหา เมื่อก่อนเขาเคยมีตะกร้าในร้านขายของชำที่ฉันชอบไปซื้อของตอนลูกๆฉันยังเล็กอยู่แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วแต่ เขาจะมีกระป๋องที่มีรอยบุบหรือกระป๋องที่ไม่มีฉลาก คุณจะซื้อกระป๋องไหนก็ได้ในราคาสิบเซนต์เท่านั้นเอง แล้ว ถ้าคุณจะเอากระป๋องที่บุบคุณก็ต้องพยายามเลือกที่บุบน้อยที่สุด แล้วถ้าคุณเลือกอันที่ไม่มีฉลากฉันหมายถึงฉันต้องภาวนาว่าจะได้เป็นลูกพีชหรือซอสแอปเปิลที่เราจะกินได้ บางครั้งฉันก็ได้ของดีๆแต่มีครั้งหนึ่งฉันได้อาหารสุนัขมาฉันไม่ได้เลี้ยงหมากระป๋องนั้นก็เลยเสียเปล่า นึกออกไหมคนเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เรามาพร้อมรอยบุบ แล้วเราก็พยายามเลือกคนที่มีรอยบุบน้อยที่สุด แล้วหลายคนก็มาแบบไม่มีฉลากคุณไม่รู้จริงๆว่าคุณจะได้อะไร แน่นอนว่าเดฟก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไร ชายผู้น่าสงสารเขาอธิษฐานขอคนที่ต้องการความช่วยเหลือ และพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเขาเราเดทกันห้าครั้งแล้วเขาก็ขอฉันแต่งงานฉันมักจะบอกเขาว่าคุณต้องรีบๆคว้าฉันไว้นะ เพราะฉันจะทำตัวได้ดีเท่าที่ฉันจะทนได้เท่านั้นแหละ ทุกอย่างเริ่มจะไม่สวยแล้ว โอ้พระเจ้าได้ทำเพื่อฉันหลายอย่างมากๆซึ่งเป็นอะไรที่ ยากมากๆ แต่ก็วิเศษมากด้วย ข้อเท็จจริงก็คือสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับฉัน แล้วฉันก็เชื่อคำโกหกของมารฉันปล่อยให้มันหลอกฉันฉันเชื่อว่าฉันจะไม่มีวันดีขึ้นได้คิดว่าต้องมีชีวิตที่เป็นรองเสมอ แต่ฉันได้เรียนรู้ความจริง ว่าพระเยซูจะประทานมาลัยแทนขี้เถ้าน้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย แล้วพระองค์จะเปลี่ยนแปลงฉันและใช้ฉันพระองค์จะใช้สิ่งที่ฉันเคยเจอในวัยเด็กมาช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเจ็บปวด และนั่นคือสิ่งที่พระองค์อยากจะทำกับพวกคุณทุกคนด้วย เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดี ได้ยินไหมเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า ที่ต้องการพระประสงค์ของพระองค์ไม่ว่ามารซาตานเคยทำอะไรไว้กับคุณในอดีตคุณสามารถพลิกกลับแล้วใช้ต่อสู้กับมันได้ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้อง โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง มีใครบ้างในคืนนี้ที่ตัดสินใจว่าจะต้องโตขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง อาเมนไหม?